ร้าน Nice Techno Computer สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำสินค้าเป็น Notebook Lenovo V สาม สาม ศูนย์ นะครับผม ตัวนี้เป็น Core ไอ ห้า Gen แปด นะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูตัวรูปทรงแล้วก็สีของบอดี้ด้านนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวจากนั้นเราจะพาไปดูสเปคของเครื่องนี้กันนะครับ นี่นะครับ เครื่องสภาพสวยเลยนะครับ เป็น Core ไอ ห้า Gen แปด นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสเปคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องนี้กันนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Core ไอ ห้า แปดสองห้าศูนย์ ยู นะครับผม speed เป็น หนึ่งจุดหก จิกนะครับ แรมเป็น ดี ดี อาร์ สี่ แปด จิกนะครับ ใช้แรมบัส สองหกหกหก นะครับผม ตัวนี้นะครับ เหมือนที่บอกมี License Windows นะครับ ลง Windows สิบเอ็ด Pro ให้ สามารถ Active ได้ แล้วก็ใช้ได้อัปเดตได้ตลอดไม่มีหมดอายุเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูแรมดูความละเอียดของจอกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีกล้องมี Wi-Fi Bluetooth นะครับ ให้ครบเลยลำโพงให้ครบแบตเตอรี่ยังสภาพดีเลยนะครับผมสำหรับสเปคฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์เป็น เอ็ม ดอท ทู สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ตัวนี้ทางร้านยังไม่ได้แบ่งไดร์ไว้นะครับผมยังเป็นไดร์เดียวอยู่ ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาต้องการไดร์ขนาดเท่าไหร่ แบ่งกี่ไดร์สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะครับสำหรับหน้าจอของโน้ตบุ๊ก Lenovo V สาม สาม ศูนย์ รุ่นนี้นะครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หน้าจอสภาพสวยๆเลยนะครับ คีย์บอร์ดมีไฟ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนอื่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างของเครื่องกันนะครับ เหมือนที่บอกนะครับ ตัวนี้นะครับที่บอกว่าเครื่องมี License Windows นะครับ ตัวนี้ถ้าลง Windows สิบ หรือ สิบเอ็ด นะครับ เครื่องจะ Active ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อเราต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถอัปเดตได้ไม่มีหมดอายุนะครับ ส่วนนี้ก็คือสติ๊กเกอร์ที่แจ้งว่าเป็น Lenovo V สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ไอ เค บี นะครับผม นี่นะครับสภาพด้านล่าง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องใส่แบตเสริมนะครับ ถ้าลูกค้าถอดตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะมีช่อง เราก็เอาแบตเสริมใส่เข้าไปที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดฝาตัวนี้ออกนะครับ เราจะให้ดูข้างในนะครับ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เราสามารถเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับผม มาดูข้างในเครื่องของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันนะครับ หลังจากเปิดฝาหลังกันออกแล้วนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นพัดลมระบายความร้อน ซี พี ยู นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการ์ด Wi-Fi Bluetooth นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับผมขนาด สองร้อยห้าสิบหก จิก ตัวนี้เป็นสล็อตแรมนะครับ จะมีตัวแผ่นอลูมิเนียมปิดอยู่นะครับ เราก็เปิดตัวนี้ออกได้นะครับ ใช้แรม ดี ดี อาร์ สี่ บัส สองหกหกหก นะครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบแบตเตอรี่เสริมนะครับ ที่เห็นตอนที่ยังไม่เปิดฝาก็คือจะเป็นช่องแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่ปกติของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะยังมีช่องเพิ่มฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วแบบ SATA ว่างอยู่หนึ่งช่องนะครับ ลูกค้าจะใส่เป็นฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กหรือ เอส เอส ดี SATA เพิ่มก็ได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่ม รายละเอียดข้างในของเครื่องรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเครื่อง Notebook Lenovo V สามสามศูนย์ ก็ ทักเข้ามาสั่งซื้อหรือแชทเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่คิดว่าการรีวิวสินค้าของทางร้านมีประโยชน์นะครับผมรบกวนกด ติดตามช่องของทางร้านให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลการรีวิวสินค้าในตัวต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ